สวัสดีครับ พบกัน ในช่วง เช้า ประมาณ 7-8 โมง บรรยากาศ บ้านสวนสอนสมนึก ช่อง สวนต้นไม้น้องโพนี่ สวยๆนะครับ สับปะรดสีแดง แดงสดๆผสมผสาน นะครับ ให้กับท่านผู้ชม ที่ชื่นชมชื่นชอบ ไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ เจ้า ค้างคาวดำ กำลังออกดอกสวย นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในบรรยากาศ เช้าวันนี้หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ ซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ใน บรรยากาศท้องฟ้า นะครับ ครึ้มครึ้มอยู่ นี่คือบรรยากาศเช้าๆของเราสำหรับวันนี้ นะครับ เจ้าอันโบเป็นไม้ประดับ จากต่างประเทศ ที่ช่วงที่ผ่านมานะครับ มี มูลค่าที่ นะครับหลายคนถ้าหากว่า ไม่เท่าไหร่แล้วจะจับต้องก็ไม่ค่อยได้แต่เดี๋ยวนี้นะครับราคา ลดลง เราสามารถจับต้องได้อันโบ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  อันนี้เป็นอันโบธรรมดานะครับไม่ด่าง อันนี้เป็นมอนสเตล่า นะครับ มอนสเตล่ามอนสเตล่า กาบกุ้ง อันนี้เป็น เบอร์เบิลมาร์ค ครับ บรรยากาศ ตัวนี้เป็นสับปะรดสี นะครับ ลูกของมันที่ใหญ่มาก ขณะนี้มันเป็นหน่อนะครับซึ่ง แยกออกมาปลูกได้ประมาณ สัก1 อาทิตย์ นะครับ ตัวนี้เป็นบิน ตระกูลบิน สวยงามอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสับปะรดสีที่สวยงามนะครับ ตระกูลนีโอ มีหลากหลายสีเขียว ชมพูส้มเหลือง สวย นะครับ มอนสเตอร่า กำลังสดใส นะครับ นี่ก็เป็น สับปะรดสี แต่เป็นตระกูลแอคเมีย นะครับ สดสวยอีกลักษณะหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสับปะรดสี ลักษณะบ่งบอกถึง ความสดใสในลักษณะกลางๆแบบหนึ่ง ให้ท่านได้ ชมกัน นะครับ รวยทรัพย์รวยทรัพย์ อันนี้น่าจะเป็น อะไรนะเขาเรียกกัน จำชื่อไม่ได้แล้วครับอันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นอีพิ ด่างอีพิด่าง อิพิด่างสวยๆนะครับ แล้วก็เป็น จันทร์ประกายดาว โดนหนอนเจาะหนอนกัดหนอนกิน นะครับ แล้วก็เป็นการส้มธรรมดา อิพิด่าง อันนี้เป็น อะไรนะพิงพิงพิง นะครับ บรรยากาศเช้าๆในช่วง พิเศษวันนี้นะครับ สวนต้นไม้น้องโพนี่ บ้านสวนสอนสมนึก ก็หวังว่าคลิปนี้ ก็จะทำให้แฟนๆ FC ช่องสวนต้นไม้น้องโพนี่ มีความสุขร่วมกัน ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรา บรรยากาศสดใส โลกสีเขียว ด้วยไม้ดอกไม้ประดับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ